สวัสดีจ้าพี่น้องชาวเลี้ยวชาวบ่เลี้ยว เมียงวนมีหน้าที่เขาป้าผัก นี่งามงาม คลิปหน้าพอกันไหมจ้า บ๊ายบาย นี่งามงาม คลิปหน้าพอกันไหมจ้า บ๊ายบาย นี่งามงาม คลิปหน้าพอกันไหมจ้า บ๊ายบาย ห้าบาทจ้า แบบเนี้ย หวานหวาน หวานเนี่ยไปกินกับยำหวานหวาน สลัดส่งพ่อค้ากัน กินไส้ปีมกับผักสลัด นี่งามงาม คลิปหน้าพอกันไหมจ้า บ๊ายบาย แบบเนี้ย หวานหวาน หวานเนี่ยไปกินกับยำหวานหวาน นี่ค่ะสั่งสามร้อยแบบเนี้ย หวานหวาน หวานเนี่ยไปกินกับยำหวานหวาน กับผักสลัด เก็บผักอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ก็สิมาเก็บผักสลัด เก็บผักสลัดแม่ค้าสั่ง เก็บทันบ่เนี่ย กำละห้าบาท แต่ผักสลัด เก็บผักอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเก็บผักสลัด เก็บผักสลัดแม่ค้าสั่ง ห้าบาทจ้า แม่ค้าสั่งสามร้อย สลัด มื้อนี้ออเดอร์สามร้อยเงินนะพี่น้อง เฉพาะสลัดสลัด เก็บทันบ่เนี่ย กำละห้าบาท แม่ค้าสั่งสามร้อย แม่ค้าสั่งสามร้อย สวัสดีจ้าพี่น้องชาวเลี้ยวชาวบ่เลี้ยว เมียงวันมีหน้าที่เขาป้าผัก สั่งสามร้อยเงิน สวัสดีจ้าพี่น้องชาวเลี้ยวชาวบ่เลี้ยว เมียงวันมีหน้าที่เขาป้าผัก กับหมูกระทะ กับแจ่วฮ้อน มาเก็บน้ำแมงวันได้จ้าเก็บผัก กับหมูกระทะ กับแจ่วฮ้อน มาเก็บน้ำแมงวันได้จ้าเก็บผัก ไอ ทั้งกรอบทั้งหวาน เอาจังสี่ก็คือดอกไม้ ตั้งสามร้อยเงิน ไป ไม่ได้เลี้ยงก็ฮ้อนออก แต่ผักสลัด บ่ได้ สลัดไหม กรอบค่ะกรอบ สวัสดีจ้าพี่น้องชาวเลี้ยวชาวบ่เลี้ยว เมียงวันมีหน้าที่เขาป้าผัก บ่ได้ สลัดไหม กรอบค่ะกรอบ กรอบกรอบ บ่ได้ สลัดไหม กรอบค่ะกรอบ เก็บทันบ่เนี่ย กำละห้าบาท แม่ค้าสั่งสามร้อยสลัดส่งพ่อค้ากัน กินใส่ปี นี่งามงาม คลิปหน้าพอกันไหมจ้า บ๊ายบาย ตั้งสามร้อยเงินสิเก็บทันบ่เนี่ย กำละห้าบาท กับหมูกระทะ กับแจ่วฮอน มาเก็บน้ำแมงวันได้จ้าเก็บผัก